เขื่อนแตกนะครับ แล้ว คืนนั้นเป็นคืนที่แบบว่าทุกคนกำลังทานข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จนะครับ แล้วคือน้ำท่วมเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็ไต่เขาก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เขาเกาะไว้นะครับ เกาะไว้ สงบนิ่ง <laughs> ทีนี้คือเขาอยู่บนต้นไม้หนึ่งคืนกับหนึ่งวัน เขาเกาะเขาเกาะเลย เกาะน่าจะแบบตะคริวกินหรือว่าแบบคือ <laughs> คือมันแกะไม่ออกแล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละ คือกลัวมากๆเลยกลัวตาย เขาเห็นคนตาย เขาเห็นคนจมน้ำ เขาเห็นอะไร คือมันมันเยอะเต็มไปหมดเลย ทีนี้เขากลัวความกลัวนะครับ คือทำให้เขาแบบคือไม่ยอมปล่อย อยู่บนนั้นนะครับ เป็นเวลาหนึ่งคืนกับหนึ่งวัน แล้วเขาสงบนิ่งมากเลย แล้วทีนี้ หน่วยกู้ภัยมานะครับ หน่วยกู้ภัยมานะฮะ แล้วก็บอกว่าคุณยายลงมาเนี่ยน้ำแห้งแล้ว ลงมาเลย เขาบอก ไม่กล้าลง ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเขาคิดว่าถ้าลงมานะครับ ถ้าน้ำมันมันท่วมจะทำยังไง ก็ตาย เขาเขาไม่ไว้ใจแม้แต่หน่วยกู้ภัย เขาบอกไม่เอา ฉันจะสงบนิ่งอยู่ที่นี่ สุดท้ายเขาก็เกลี้ยกล่อมนะครับ หน่วยกู้ภัยก็เกลี้ยกล่อมลงมาเถอะลงมาเถอะมันน้ำแห้งแล้ว ไม่ท่วมอีกแล้ว คุณไม่ตายหรอก เขาก็เขาก็ลงมา ครับ ถ้าเราสงบนิ่งนะครับ พระเจ้าจะทำงาน พระเจ้าจะดูแลเรา พระเจ้าจะช่วยเรา ที่ผ่านมาชีวิตของเราเนี่ยไม่ราบรื่นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่สงบนิ่ง เราวิ่งเรากระเสือกกระสน เราดิ้นรนหาทางออก พระเจ้าก็เลยไม่เป็นทางออกของเรา เอเมนไหมครับ ซาตานจะดีใจมากนะ ถ้าหากเราไม่สงบนิ่ง ไม่ใจเย็นและโวยวาย เรารีบด่วนตัดสินใจกล่าวโทษคนที่ผิด รีบขว้างก้อนหินใส่พี่น้องที่ผิดทันที อย่าให้ซาตานชนะหรือหัวเราะเยาะเราในฐานะผู้นำที่ดี ทางที่ดีนะครับก็คืออย่าด่วนรีบขว้างก้อนหิน เมื่อได้ข่าวเรื่องการกระทำผิดของพี่น้อง อันนี้สำคัญมากนะครับ คริสตจักรศาสนา คริสตจักรทั่วไปเนี่ย เมื่อมีใครทำผิด เขาจะตัดสินทันที เขาจะมองว่าคุณผิด หรือว่าคุณถูกใช่ไหม เอาความผิดถูก เอาความดีชั่วเนี่ยเป็นเครื่องตัดสิน แต่เรามนุษย์วิญญาณเรามองที่ไหนครับ เราต้องเห็นใจเขา ดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไง คือดูแลเขาแคร์เขาก่อน เรื่องผิดถูกเนี่ยเอาไว้คุยกันทีหลัง นะครับ นี่คือคริสตจักรมนุษย์วิญญาณ หลายคริสตจักรยังทำไม่ได้ เราจะเป็นคริสตจักรแรกที่ทำได้ เอเมน ข้อต่อไปครับ
ต่อไป
ผู้นำที่เป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้อง เห็นไหมครับ ตามทันไหม โอเค หรือว่าพี่น้องเออ่านที่ที่ตรงนี้ก็ได้ ที่โปรเจคเตอร์ก็ได้ จะได้ตามทันกัน ครับ โอเค เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้
ผู้นำ ผู้นำที่เป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องต่อคริสตจักรไม่ควรรอให้เขามาบอกเรา เราจะค้น ค้นหาการ ทุกสิ่ง เพื่อให้คริสตจักรอยู่ในการเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นการประชุมในวันของพระพระผู้เป็นเจ้า การนมัสการ การร่วมอธิษฐาน อ่าน และประกาศ ผู้นำของคริสตจักรนั้นๆ คือผู้ช่วยพี่น้องให้ได้รับคำแนะนำหนุนใจ ชี้ทางเพื่อการดำเนินชีวิตตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่ออยู่ในการดูแลของพระเจ้า
โอเคนะครับ เราจะสังเกตนะครับเห็นว่าคริสตจักรส่วนมากทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดปัญหา พี่น้องก็มาหาเรามาหาผู้นำใช่ไหม แต่ที่สำคัญนะครับคริสตจักรฝ่ายวิญญาณเราไปหาพี่น้องก่อน ถามไถ่ถามข่าวข่าวทุกสุขนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อชวนคุย เป็นยังไงบ้างชีวิตความเชื่อตอนนี้คือผู้นำต้องใส่ใจต้องแคร์ต้องห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องและเราทุกวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเราห่วงใยพี่น้องไหมเคยใส่ใจพี่น้องสนใจพี่น้องไหม หรือว่าตัวใครตัวมันคริสตจักรราชปรารภเป็นยังไงบ้าง มีติดต่อพี่น้องมีโทรศัพท์มีไลน์
มี
มีคุยเนาะ
มีมีในกลุ่ม
ก็เอเมนครับ ข้อต่อไปครับ
ข้อ ข้อเก้า เป็นคนที่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น ทุกสถานที่ทุกสถานการณ์ กาวชนิดน้ำสามารถเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมของวัตถุ และเมื่อมันแข็งตัว มันก็กลายเป็นรูปร่าง ที่เป็นช่องว่างอยู่ การปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น เป็นสิ่งที่ผู้นำควรควรทำ ไม่ใช่ว่าเราควรเคร่งจนเกินไป ในท่ามกลางพี่น้องที่ยังเด็กและกินน้ำน้ำนมอยู่
เราจำได้ใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ดี อาจารย์เปาโลเวลาที่อยู่กับคนที่อยู่นอกรีตเขาเป็นคนนอกรีตเวลาที่อยู่กับยิวเขาเป็น
ยิว
ยิวเวลาที่อยู่กับคนที่ไม่เชื่อเขาทำเหมือนคนที่ไม่เชื่อ นะครับ คือขอเพียงแต่ว่าไม่เข้าร่วมกับพิธีศาสนาของศาสนาอื่น แล้วก็ไม่ทำบาปไม่ทำผิดต่อน้ำพระทัยพระเจ้า
อืม
ไปได้ร่วมได้ อยู่ด้วยได้
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเออเขาไม่ใช่คริสเตียนเราอย่าไปเทียมแอกกับเขา คือใช้พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นข้ออ้างใช่ไหม
อืมใช่
คือสำหรับผมนะครับที่ประเทศลาวนะฮะถ้าเขาชวนเขาเชิญไปไหนทำอะไร เราไปเยี่ยมไปร่วม แต่พอถึงเวลาจะเข้าพิธีศาสนา เราออกมาเราเดินออกมา
อืม
เราไม่เกี่ยว ครับ คือคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเราไม่เคร่ง อยู่กับคนที่อ่อนแอเราทำเหมือนคนอ่อนแอ อยู่กับเขาช่วยเขา นะครับ อย่าไปมองว่าตัวเองเนี่ยอ๋อเป็นเป็นผู้โฮลี่เป็นผู้บริสุทธิ์ เคร่งใครเข้าใกล้ไม่ได้ ในคริสตจักรส่วนมากนี้ส่วนมากทุกวันนี้เราเห็นกันใช่ไหมครับมีคริสเตียนบางคนที่ทำตัวแบบโฮลี่มากๆเลย ครับ อย่ามาใกล้ <laughs> คุณบาปผิด
อาจารย์ครับ ในภาคใต้เนี่ยงานบุญเนี่ยผมไม่ได้ไปร่วมอะไรกับเขาเพราะเราไม่ได้เชื่องั้นเราบอกแต่ว่างานศพเนี่ยในการร่วมเสียใจอย่างพ่อแม่ผมแม่ไปด้วยอะไรไป
งานศพ
ผมก็จะไปนั่งแล้วใส่ชุดดำแต่ว่าไม่ได้ยกมือไหว้ประนมมือหมายถึงว่านั่งอยู่ในที่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มันได้ด้วยไหมหรือว่าเรา ไม่เลย
ครับ
เหลือแค่ไปเสิร์ฟอาหารอย่างเดียว
เรานั่งได้
นั่งได้
ไปเสิร์ฟอาหารได้
ครับ
แต่อย่าดื่มน้ำอย่าทานอาหารอย่าร่วมพิธีอย่า พนมมืออย่ากราบไหว้
มือ
อาหารที่เขาเลี้ยงแขก
เราอย่ากิน
ใช่
ถึงแม้ว่าเราเอาเงิน
ห้ามกิน
ห้ามกิน
เงินเป็นส่วนร่วมเราก็กินได้
เราไปเสิร์ฟได้ คือไปช่วย
และเงินที่เราช่วยเขาครับ เพราะว่าเหมือนตอนที่พ่อผมเสียเขาก็ช่วยมา
ครับ
ผมก็ช่วยเขาคืน
เงินที่ให้นะครับอย่าทำเป็นพิธีอย่าอย่าให้เขารู้ว่าเป็นคือ
ไม่ไม่ได้จดไม่ได้อะไรแค่มีส่วนร่วม
โอเค ครับควักกระเป๋ามา อ่ะ ครับแค่นี้
ขอบคุณพระเยซู
ครับ
เพราะอะไรคุณไม่ให้ไม่ให้ทานอาหาร
ทำไมเราไม่ทานอาหารอออยู่ในงานศพเพราะว่าน้ำนะครับซาตานทำให้เป็นมลทิน อาหารซาตานก็ทำให้เป็นมลทิน สกปรกสำหรับพระเจ้า ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มารซาตานกินแล้วลูกพระเจ้าบุตรพระเจ้านะครับเราไม่กิน
แต่เขาไม่ได้เอาไปให้มัน เขาไม่ได้
เขาไม่ได้ให้มันแต่มันกิน
มันกินไงเพราะว่าเป็น เราเป็น
ไม่ต้องเชิญมันหรอกซาตานอ่ะมันกินเอง
อ๋อถ้าไปในงานนั้นแล้วก็
ไม่ควรครับเพราะเป็นงานศพเป็นพิธีของศาสนาอื่นเป็นเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ครับ
เอามาแช่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราก็ไม่รู้มาจากงานไหนบ้าง เราเอามาอุ่นเอามากิน
แต่อยู่ในบ้านของพิธีงานศพในงานในบ้านที่มีศพอยู่เราไม่กินครับหลีกเลี่ยง ครับ
ผมควรจะบอกแม่ผมยังไงอาจารย์
แม่เป็นคริสเตียนหรือเปล่า
ก็เป็นครับแต่แกก็
ก็เป็นก็ก็บอกว่าไม่ควรกินอาจารย์เจบอกว่ามันเป็นมลทิน
จริงตอนผม
อาจารย์เจเป็นใครไปดูมานาที่ซ่อนไว้
ครับ ครับ เอเมน
อาจารย์คะอยากจะถามว่า
อาหารที่ไหว้รูปเคารพอย่ากินเด็ดขาดนะครับคือเปาโลเตือนแล้ว ห้ามกิน เลือดนะครับห้ามรับประทานเลือดนะฮะเลือดอร่อยนะที่ประเทศลาวก็ เอ่อเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวยวนมีเลือด ครับ
อ๋อเลือดก็กินไม่ได้เลย
เลือดไม่ควรกินนะครับเลือดสาเหตุที่ไม่กินเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของชีวิตเลือดคือชีวิตสำหรับพระเจ้าแล้วก็ในพระคัมภีร์ใหม่เปาโลเตือนห้ามกินเลือดห้ามทานเลือด แล้วเหตุผลที่สองก็คือเลือดเนี่ยเป็นเป็น เอ่อถูกครับเป็นชีวิตแต่ว่าเลือดนะครับเป็นที่สะสมของ